สวัสดีลูกค้าช่องมีดสวยมีดคมมีดใช้งานเกษตรและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นุชมีมีดช่างยามานำเสนอทั้งหมด 9 เล่มด้วยกันนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก SUP9 นะคะ เล่มที่ 1 ถึงเล่มที่ 8 จะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP9 ส่วนเล่มที่ 9 นะคะ จะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ 10 ล้อค่ะ มาเริ่มกันเลยเล่มที่ 1 นะคะ ความยาวของใบมีด 11 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.3 นิ้ว สันหนา 5 มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงปักหมุดโมเสกครบสวยงามนะคะ ตัวด้ามความยาว 5.2 นิ้วนะคะ เล่มที่ 1 ราคา 950 บาทรวมส่งนะคะ ลดพิเศษสุดๆเลย ค่ะ เล่มที่ 2 นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 8.3 นิ้ว ความกว้าง 1.7 นิ้ว สันหนา 5 มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว 5.2 นิ้วนะคะ เล่มที่ 2 ก็ลดพิเศษเหมือนกันค่ะ ราคาเพียง 690 บาทรวมส่งนะคะ รับประกันงานสวยตรงปก รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะ เล่มที่ 3 นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 7.5 นิ้ว ความกว้าง 1.6 นิ้ว สันหนา 5.5 มิลนะคะ ตัวด้ามความยาว 5.2 นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงโทนดำ ราคาเพียง 690 บาทรวมส่งนะคะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอ แอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านหน้าได้เลยนะคะ ค่ะ ส่วนเล่มที่ 4 มาพร้อมกับฝักนะคะ เล่มนี้ขายไม่ออกสักทีใครเนาะจะเป็นผู้โชคดี วันนี้ลดให้อีกแล้วนะคะ มาพร้อม เล่มนี้จะมาพร้อมกับฝักไม้พยุงนะคะ ค่ะ ความยาวของใบมีด 6.2 นิ้ว ความกว้าง 1.6 นิ้ว สันหนา 5.5 มิล ตัวด้าม 4.4 นิ้ว ตัวด้ามเป็นไม้พยุงฉลุลาย ตัวฝักก็เป็นฝักไม้พยุงลายสวยรัดหวายสวยงามมาก ทั้งด้ามและฝักนะคะ ราคาเพียง 890 บาทรวมส่งใครจะเป็นผู้โชคดีเนาะ ค่ะ เล่มที่ 5 นะคะ เล่มนี้ก็มาพร้อมกับฝักไม้พยุงลายสวยมากนะคะ ความยาวของใบมีด 5.3 นิ้ว ความกว้าง 1.5 นิ้ว สันหนา 5 มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว 4.3 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับฝักไม้พยุงลายสวยมากค่ะลูกค้า รับประกันความคม รับประกันงานสวยตรงปกค่ะ ค่ะ เล่มที่ 5 ราคาเพียง 890 บาทรวมส่ง มีดพร้อมฝัก ชุดพยุงลายสวยเลยนะคะลูกค้า สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านหน้าได้เลยนะคะ ค่ะเล่มที่ 6 นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะคะ ความกว้าง 1.6 นิ้ว สันหนา 6 มิล ตัวด้ามไม้พยุงโทนดำความยาว 5 นิ้วนะคะ ลูกค้า ราคา 690 บาทรวมส่งนะคะ สนใจสั่งทำฝักหรือซองได้นะคะ ลูกค้า ราคาตามขนาดเลยค่ะ หลังไมค์นะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่ 7 นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 7.5 นิ้ว ความกว้าง 1.6 นิ้ว สันหนา 4 มิล ตัวด้ามไม้พยุง ความยาว 4.6 นิ้วนะคะ ลูกค้า พิเศษราคาเพียง 690 บาทรวมส่งนะคะ สวยงามมากค่ะ รับประกันงานสวยตรงปก รับประกันความคมของใบมีดนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มนะคะ ส่วนเล่มที่ 8 ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.5 นิ้ว ความกว้าง 2.5 นิ้วนะคะ สันหนา 5 มิล ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว 5.2 นิ้วนะคะ เล่มนี้ก็ลดเหมือนกันนะคะ ราคาเพียง 890 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะ ส่วนเล่มที่ 9 เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ 10 ล้อนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.3 นิ้ว ความกว้าง 2.5 นิ้ว สันหนา 6.5 มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายสวยมาก ความยาว 5.2 นิ้วนะคะ พิเศษราคาเพียง 890 บาทรวมส่งนะคะ สินค้านั้นเรามีประกันใบมีด 90 วันนะคะ รับเคลม 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่ม สนใจสั่งทำฝักไม้หรือซอง ราคาตามขนาดและวัตถุดิบเลยนะคะ สนใจแอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านหน้าได้เลย